อ่ะนะคะวันนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ
นี่ อาอู
เราจะมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักวันนี้หลังจากที่เมื่อวานเราเรียนไป ความสัมพันธ์เมื่อวานเราเรียนไปเกี่ยวกับหน่วยของกิโลกรัมและหน่วยกรัมใช่ไหมคะ
ใช่
ทบทวนก่อนทบทวนก่อน เมื่อวานเราเรียนไป หน่วยของกรัมคุณครูถามก่อนว่าถ้าหนึ่งขีดจะมีค่าเท่ากับกี่กรัม
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมถ้าสองขีดกี่กรัมคะ
สองร้อยกรัม
สามขีดแล้วลูก
สามร้อยกรัม
สี่ขีด
สี่ร้อยกรัม
ห้าขีด
ห้าร้อยกรัม
อ่ะ
หก
นะคะวันนี้
ร้อย
วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก ซึ่งวันนี้นักเรียนต้องบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆโดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักซึ่งหน่วยเราเรียนมาจะมีกรัมมี
ขี
ขีดมี
ด กิโลกรัมกิโลกรัม
กิโลกรัมนะคะ ที่เราเรียนมา มาดูอันแรก นี่นะคะว่าสัมพันธ์ของเราหนึ่งขีดจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม สิบขีดจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งกิโลกรัม
หนึ่งกิโลกรัม
และ หนึ่งพัน กรัมจะมีค่าเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม
ห้ากิโลกรัม
นะคะ อ่ะเรามาดูอย่างเช่นจากรูป
ปูเด็ก
รูปอะไรคะนี่อันนี้รูปอะไร
ดู
อ่า รูปปูปูหนักเท่าไหร่คะ
ปูหนักเจ็ดขีด
อ่าปูหนักเจ็ดขีดสิ่งที่เขาถามเนี่ยเป็นรูปคุณครูคุณครูถามว่าปูหนักกี่กรัมถ้าหนักรู้ว่าหนักเจ็ดขีดถ้าเป็นกรัมเราจะหนักกี่กรัม
เจ็ดร้อยกรัม
อ่าเจ็ดร้อยกรัมหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมถ้าเจ็ดขีดก็เท่ากับเจ็ดร้อยกรัมนั่นเองนะคะดังนั้นปูหนักเจ็ดร้อยกรัม
เจ็ดร้อยกรัม
มาดูรูปต่อมา อันนี้รูป
ปลา
ปลา ปลาหนักเท่าไหร่ลูก
เก้าขีด
อ่าปลาหนักเก้าขีดแต่คุณครูถามว่าปลาหนักกี่กรัม
บาหนัก เก้าร้อยกรัม
อ่า หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมแสดงว่าข้อนี้ปลาหนัก
เก้า
เก้าร้อยกรัม
ร้อยกรัม
อ่า
นักเรียนเข้ามาตอบไม่ได้คู่ตอบ
ต่อมา อันนี้ลูก
หมึกหนักห้าร้อยกรัม
ปลาหมึกหนักห้าร้อยกรัมปลาหมึกหนักหนักหนักเดี๋ยวสุ่มถามก่อน หมึกหนักเท่าไหร่คุณแบงค์
หมึกหนัก ห้าขีด
อ่าหมึกหนักกี่ขีดเราตอบว่าหมึกหนักห้า
ห้าขีด
ขีดอ่า
นักเรียนตอบมีแต่ครูตอบ
ต่อมา อันนี้รูป
แค่
แครอทแครอทหนักเท่าไหร่ลูก
หกร้อย
อ้าวสิ่งที่บอกก่อนคือแครอทหนักหกขีด
กรัม หกร้อย หกร้อยกรัม หกร้อยกรัม
แต่สิ่งที่ถามคือแครอทหนักกี่กรัมหนัก
หกร้อย
หกร้อยกรัม ต่อมา อันนี้ลูก
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งหนัก
กุ้งหนักเจ็ดร้อยกรัมกุ้งหนักกี่ขีด
เจ็ด
อ่าเจ็ดขีด ต่อมา ต่อมาอะไรล่ะต่อมาอะไรล่ะ ต่อมาอะไรล่ะ อันนี้ลูก อ่ายากขึ้นแล้วนะทีนี้ยากขึ้นแล้วแตงโม แตงโมหนักเท่าไหร่ลูก
สองกิโลกรัม
อ่าสองกิโลกรัมห้าขีด แตงโมหนักกี่ขีด
ห้าขีด
กี่ขีดคะ
ยี่สิบห้า
อ่ะบางคนยกมือว่าหนักห้าขีด
ยี่สิบห้า
มันใช่ห้าขีดไหมลูกเราจะตอบแต่ห้าขีดข้างหลังเลยได้ไหม ไม่ หนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีดลูก
สิบ
อ่ะหนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีดถ้าสองกิโลกรัมก็เป็นยี่สิบขีดแล้วบวกกับอีกห้าขีดยี่สิบบวกอีกห้ากลายเป็น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแสดงว่าแตงโมหนักกี่ขีดลูก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าขีดเพราะฉะนั้นคุณกัลยาตอบถูกปรบมือให้คุณกัลยาหน่อยค่ะคุณกัลยาดูดีๆนะดูดีๆนะ ต่อมาพอแล้วพอแล้ว อันนี้ลูกสับปะรดสับปะรดหนักสิบเก้าขีด สิบเก้าขีดนะ สับปะรดคุณครูถามว่าสับปะรดหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด อ่ะ เท่าไหร่
หนึ่งกิโลกรัมเก้า
หนึ่งกิโลกรัมเก้าขีดมีใครได้แตกต่างจากคุณกัลยาไหม
ไม่ค่ะไม่
มีใครได้เก้าขีดเฉยๆไหม
ไม่
อ่ะอันนี้เรารู้แล้วว่า
กิโลกรัม
สิบขีดจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมลูกสิบขีดเราลบออกแล้วเราก็เอาสิบเก้าตั้งลบด้วยสิบเหลือเท่าไหร่สิบเก้าลบสิบเหลือ เหลือเก้าไปได้หนึ่งกิโลใช่ไหมคะก็จะได้เป็นหนึ่งกิโลกรัมกับอีกเก้าขีดนั่นเอง ต่อมาอันนี้อะไรเนี่ย แก้วมังกรแก้วมังกรหนักเท่าไหร่คะ
สามกิโลกรัมสี่ร้อยกรัม
อ่าสามกิโลกรัมสี่ร้อยกรัมนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ถามคือแก้วมังกรหนักกี่ขีด
สี่ขีด
ตอบสี่ขีดเหรอ
สามสี่ขีด
เท่าไหร่นะ
สามสี่ขีด
อ่าเราก็ต้องมาดูก่อนว่าหนึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่ากับสิบขีดถ้าสามกิโลกรัมจะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ สามสิบขีดต่อมาสี่ร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีดถ้าสี่ร้อยกรัมเท่ากับกี่ขีดแล้วลูก
สี่ขีด
สี่ขีด อ่ะ เราก็จะได้ว่าสามสิบขีดรวมกับสี่ขีดกลายเป็น
สาม ส สามสิบสี่
อ่าสามสิบสี่ขีดนั่นเองเราต้องคิดแบบนี้นะคะ ต่อมา ถามคุณคิวก่อน รูปนี้
ไก่
รูปอะไร
น่องไก่
น่องไก่หนักกี่ขีด
สามสิบสองขีด
สามสิบสองขีดน่องไก่หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด กี่กิโลกรัม เอาคุณแดงจะช่วยเพื่อน
สามกิโลกรัมสองขีด
อ่า คุณแบงค์บอกว่าสิบขีดจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมสามสิบขีดก็เท่ากับสามกิโลกรัมนะคะ
ผู้ขาเขาถาม กี่กิโลกรัมกี่กรัม
เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ขีดทีนี้คุณแบงค์ว่าสามสิบสองขีดจะเท่ากับ เท่าไหร่ ก็เท่ากับสามกิโลกรัมสองขีดใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่คุณแบงค์ตอบมาเมื่อกี้แต่คุณแบงค์ตอบมามันใช่สิ่งที่โจทย์ถามไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่สิ่งที่โจทย์ถามไหมลูกโจทย์ถามโจทย์ถามว่า น่องไก่หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดกี่กรัม
น่องไก่หนักกี่กิโลกรัมกี่กรัม
แต่คุณแบงค์ตอบมาสามกิโลกรัมสองขีดถามว่าถูกไหมถูกแต่มันไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะโจทย์ถามมีหน่วยเป็นกรัมเรารู้แล้วว่าสามกิโลกรัมสองขีด สามกิโลกรัมถูกแล้วแต่สองขีดใช่ไหม
ไม่
เราก็มาเปลี่ยนสองขีดให้เป็นหน่วยเป็นกรัมก่อนก็จะได้เป็นหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมสองขีดเท่ากับ
สองร้อยกรัม
สองร้อยกรัม ต่อมาถ้าสามสิบสองขีดก็จะได้เป็นสามกิโลกรัมเอ้ยสามกิโลกรัมสองร้อยกรัมนะคะ อ่ะดูนะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวน ในข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่าเนื้อหมูหนักห้าขีดเท่ากับเนื้อหมูหนักกี่กรัมคะ
ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัมต่อมาข้อที่สองข้อสองถามว่า
เนื้อไก่หนักเก้าร้อยกรัมเท่ากับเนื้อ
เท่าไหร่นะ
เท่ากับเนื้อไก่หนัก
เท่ากับเนื้อไก่
เก้าขีด
เก้าขีดอ่า ต่อมาข้อที่สามถามว่า
ปลาหนักแปดร้อยกรัมเท่ากับปลาหนักแปดขีด
อ่าปลาหนักแปดร้อยกรัมเท่ากับปลาหนัก
แปดขีด
ใช่หรือไม่ใช่คะ
ใช่
ใช่อ่ะต่อมา ข้อที่สี่ถามว่า
ผักบุ้งหนักยี่สิบสี่ขีดเท่ากับผักบุ้งหนักสองกิโลกรัมสี่ร้อยกรัม
สองกิโลกรัมสี่กรัมไหม
ร้อยกรัม
สองได้สองกิโลกรัม ถ้าตอบสี่จะเป็นสี่ขีดใช่ไหมลูกแต่สี่ขีดจะมีค่าเท่ากับกี่กรัมคะ สี่ร้อยกรัมเพราะฉะนั้นจะได้เป็นสองกิโลกรัมกับอีกสี่ร้อยกรัม ข้อที่ห้า
เป็ด ดหนักสามกิโลกรัมเจ็ดขีดเท่ากับเห็ดหนักสามสิบเจ็ดขีด
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคุณครู ใช่อยู่เหรอ
ใช่
สามเจ็ดขีดอ่ะข้อที่หกถามว่า
เห็ดเห็ดหนักเก้ากิโลกรัมสามขีดเท่ากับเห็ด
ยากแล้วข้อนี้เท่ากับเห็ดหนัก
เห็ดหนักเก้าสิบสาม
จุด อ่ะได้
เก้าร้อยสาม
เก้าร้อยไหม
สามร้อยเก้า
กี่กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม กี่กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเอาข้อนี้ใครตอบได้
เก้า
หนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีดใช่ไหม
กรัมเก้าสิบสามเก้าพัน
หนึ่งพันกรัมจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม
เก้าสิบสามกรัมเก้าสิบสามกรัม
หนึ่งเอาฟังดีนะฟังดีฟังไว้ดี หนึ่งพันกรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเพราะฉะนั้นมันหนักเก้ากิโลกรัมสามขีดเพราะฉะนั้นเห็ดจะหนักเท่ากับกี่กรัม
เก้าพันสามร้อย
จะตอบเท่าไหร่นะ เก้าเลยนะ
เก้าพันสามร้อย
จะตอบเป็น เก้าพันสามร้อย กรัม คุณภูมิจะตอบถูกอยู่แต่คุณภูมิคุณภูมิไม่มั่นใจในตัวเองคุณภูมิบอกว่า เก้าพัน กรัมกับสามร้อยกรัมต้องเอามาบวกกันก่อนเป็น เก้าพันสามร้อย กรัมนะคะ
โอ้
อ่า
หลอด
เห็นไหมยิ่งจะยากขึ้นเรื่อยๆจากรูป อ่ะนี่สิ่งของที่มีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมข้อไหนเนาะ
บี เอ บี เอ
อ่ะใครตอบข้อ A ดูดีๆข้อนี้อาจจะมีข้อถูกเยอะกว่านี้ก็ได้
บี ใครตอบเอ
ใครเลือกข้อ A
ผมเลือก B
ใครเลือก B
ผมเลือก B ผมเลือก B
ใครเลือก C
ผม
ใครเลือก A กับ B
ผมขอ A กับ B ผมขอ A กับ B
สรุปเอาไหมเอาไหมใครเลือกเฉพาะข้อ A ใครเลือกเฉพาะข้อ B
ผม
ใครเลือกเฉพาะข้อ C
ไม่ไม่ ผมเลือกข้อ B
ใครเลือกข้อ A กับข้อ B
ผม
เริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง
A กับ B
นะคะ อ่ะหนึ่งอ่ะมาดู แรกหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมถ้าหนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีดลูก หนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีด
หนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีด
หนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีด และทีนี้เจ็ดร้อยกรัมเป็นกี่ขีดคะ
เจ็ดร้อยกรัมเจ็ดขีด
เจ็ดขีดสิบขีดบวกเจ็ดขีดกลายเป็นกี่ขีดคะ สิบขีดบวกกับเจ็ดขีดกลายเป็น
สิบเจ็ด สิบเจ็ดขีด
สิบเจ็ดขีดถ้าเลือกข้อ A ถูกไหม
เย้
ข้อ A ก็ถูก
เย้
อันนี้ครูดูข้อ B
เรื่องคอ เรื่องตอบดีก็ไม่ดี
อ่ะหนึ่งกิโลกรัม
อัน ดีสี่
หนึ่งกิโลกรัมอันแรกหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมถูกต่อมาเจ็ดร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมเป็นกี่ขีดลูก
สามขีด
ทำไมถึงสามขีดเหรอ
เจ็ดขีด
อ่าเจ็ดร้อยกรัมเป็นกี่ขีดนะเจ็ดขีดก็จะได้เป็นหนึ่งกิโลกรัมกับอีก
บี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  เจ็ด
เจ็ดขีดข้อ B ถูกไหม
ถูก เย้
แต่ถ้าข้อ C
เย้
หน่วยเห็นไหมหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกันเลยแต่ทีนี้เจ็ดร้อยกรัมอยู่ดีๆไปเป็นเจ็ดสิบกรัมได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อ C ถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกเพราะฉะนั้นใครตอบข้อ
ไป
A กับข้อ B ถูกต้องนะคะ
นะ คู่ค่ะแบงค์บอกว่าแบงค์ตอบข้อ B
เออคุณได้ยินอยู่ อย่าเปลี่ยนไปเพราะอย่ายกเพราะว่าดูมือเพื่อนนะคะไม่เอา ต่อมา ข้อนี้ข้อนี้ใครจะตอบผิดใครจะตอบถูก
เอาหมด ไม่
อ่ะข้อนี้สิ่งของที่มีน้ำหนักยี่สิบสามขีดอ่ะให้ดูก่อนให้ดูก่อน
เอ เอ เอ
เอาคำตอบไว้ในใจแล้วรอยก
เอ
ดูดีๆว่ามีกี่ข้อหรือจะตอบข้อเดียวจะตอบสองข้อ ฟังช้อยให้ถูก
ผมตอบหนึ่งข้อ
ใครจะมั่นใจว่ามีหนึ่งข้อถูกใครมั่นใจว่ามีสองข้อถูกดูไว้ แล้วคุณครูจะถาม
ผมตอบหนึ่งข้อ
ได้คำตอบแล้วนะ
ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว
อ่า ใครเลือกข้อ A อ่า ข้อ A นะ
ครับ
ใครเลือกข้อ B ใครเลือกข้อ C ใครเลือกข้อ A กับข้อ C เอาอย่ายกหลายรอบดิ
ครับผม แล้วโม่เรียกเอาข้อ
ใครเลือกข้อ B กับข้อ C
ผม
เมื่อกี้เมื่อกี้ A กับ
ไม่เอา
C
คิวอัน คิวอันยก
เมื่อกี้ A กับ
เอง
C แล้ว
ไปเก
อ่ะต่อมาใครเลือก B กับ C มีไหม อ่ะเรามาดูกันข้อที่หนึ่ง กี่ขีดนะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมกี่ขีดนะคะ กี่ขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม
สิบขีด
สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ถ้าตัวนี้มียี่สิบสามขีด สองกิโลกรัมจะเท่ากับกี่ขีด
สองร้อยกรัม
สองกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดยี่สิบขีดใช่ไหมคะเราก็ได้ว่าสองกิโลกรัม
ยี่สิบขีด
เอายี่สิบสามลบยี่สิบจะเหลืออีกกี่ขีด เหลือสามขีด ก็จะได้ว่าสองกิโลกรัมสามขีดข้อแรกถูกไหมคะ
ถูก
อ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่สองถ้าสองกิโลกรัม มันจะมากลายเป็นหนึ่งกิโลกรัมเลยได้ไหมลูก
มา
จากที่หยอดสองกิโลกรัมอยู่ดีๆหายไปเหลือหนึ่งกิโลกรัมเลยใช่ไหม
มา
ได้ไหม
ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อสองถูกหรือผิดคะ
เย้
อ่า ข้อ B
แล้วมันจะเป็นสามกรัมไม่ได้
ผิด ต่อมา ข้อ C สองกิโลกรัมสองกิโลกรัมเหมือนเดิม จากสามขีดเป็นสามร้อยกรัมได้ไหมคะ
ได้
ได้คนละหน่วยว่าหนึ่งร้อยกรัมมีค่าเท่ากับหนึ่งขีด เพราะฉะนั้นข้อ C ก็
เฮ้ย
ถูกใครตอบ A กับ C คนนั้นถูกต้องนะคะ อ่ามีมียกให้กี่
เย้